แบ่อีฟ มีเงินมาช้อปปิ้งอ่ะแต่ไม่มีเงินคืนฉันเนาะ
เงินแค่นี้จะทวงอะไรตั้งหนาฮะ
เออคือ เจ๊จะมาถามเรื่องเงินที่อีฟยืมเจ๊ไปอ่ะ อีฟพอจะมีคืนเจ๊หรือยังแฟนเจ๊ถามแล้วนะ
ผัวเจ้ทวงแล้วไง เจ้กลัวผัวเหรอ หนูน้องเจ้นะ แกมาพาฉันไปหาหมอหน่อย ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว เอาเงินมาด้วยนะ
กูไม่ช่วยมึงแล้วแล้วไม่ต้องโทรมาหากูอีกนะอีหน้าด้าน
โอ้ยวันนี้ช้อปปิ้งเหนื่อยจังเลย มีเงินใช้เนี่ย มันมีความสุขจริงๆ โอ๊ย เยป้านี่โทรมาทวงหนี้อีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลอะไรนะ ฮัลโหลว่าไงนะ ไม่ได้ยินเลยอะสัญญาณไม่ดี แค่นี้ก่อนนะ ทวงอยู่นั่นแหละบล็อกซะเลย อืม ถอยจิ เจ้ เออเจ้พอมีเงินให้หนูยืมสักสามหมื่นไหมอ่ะ พอดีว่าหนูอ่ะจะทำธุรกิจอ่ะ หนูต้องใช้เงินนะเจ้
สามหมื่นเลยเหรอ อืมพูดยากนะ สักสามพันก่อนได้ไหม
โอ๊ยสามพันเองเหรอ สักหมื่นนึงก็ได้นะเจ้นะ
อ่ะโอเคโอเค เย็นๆนะ
โอเคตามนั้นนะเจ้ ขอบคุณค่ะว้า มีเงินช้อปปิ้งแล้วฉัน แต่ว่า ถ้าให้ฉันแค่สามพันแค่ค่าเสื้อฉันยังไม่พอเลยอ่ะ เฮ้ย แค่สามหมื่นขี้งกไปได้ยิป้าอ้วนขี้งก เฮ้ย ไปดีกว่า
แบ่อีฟ มีเงินมาช้อปปิ้งอ่ะแต่ไม่มีเงินคืนฉันเนาะ
อ้าว วินนี่ แกมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
ตอบมาก่อนดีกว่าไหม
ฉันไม่ได้มาทำอะไรหรอก ฉันก็แค่เห็นว่าข้างในมันมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ แกสนใจไหมถ้าแกสนใจฉันพาไปดูได้นะ แต่ว่าเงินที่ฉันยืมแกอ่ะ ฉันกำลังเก็บให้อยู่นะ
แกพูดแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว ฉันไม่เชื่อแกหรอก
แกจะทวงอะไรนักหนาเนี่ยเงินแค่นี้เอง
เงินแค่เนี่ยแต่มันก็เงินฉันนะ
ฉันเป็นเพื่อนแกนะ ฉันไม่โกงแกหรอก ฉันมีฉันก็ให้นะวินนี่นะ
แกจำได้ไหมตอนที่แกมายืมเงินฉันอะ แกคุกเข่าอ้อนวอนฉันครั้งเนี้ยฉันต้องคุกเข่าอ้อนวอนแกให้แกคืนเงินฉันเหรอ
เงินแค่นี้จะทวงอะไรตั้งหนาฮะ แกอย่าลืมสิว่า ฉันกับแกเป็นเพื่อนรักกันมานาน แต่ว่าเงินที่ฉันยืมแกไปอ่ะ ฉันมีเมื่อไหร่อ่ะ ฉันค่อยเอามาคืนก็แล้วกันนะ ไปละ น่ารำคาญ
เอ้าอีฟเป็นไงบ้าง
อ๋อเจ๊ ยังปวดปวดอยู่เลยเจ๊เจ๊มาทำไมหรอ
เออคือ เจ๊จะมาถามเรื่องเงินที่อีฟยืมเจ๊ไปอ่ะ อีฟพอจะมีคืนเจ๊หรือยังแฟนเจ๊ถามแล้วนะ
ผัวเจ๊ทวงแล้วไงเจ๊กลัวผัวเหรอหนูน้องเจ๊นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือเจ๊จะเอาเงินไปลงทุนอ่ะแล้วมันขาดอยู่นิดหน่อย
เจ๊หนูว่า เราอย่าเพิ่งคุยกันเลยเรื่องนี้เรื่องเงินอะหนูว่าเจ๊กลับไปก่อนนะนะเจ๊นะ หนูหนูไม่ไหวแล้วเจ๊
เออโอเคโอเคโอเค นอนนอนแล้วก็อย่าลืมกินยาด้วยนะเจ๊ไปละ
โอเคเจ๊ขอบคุณมาก เงินแค่ไม่กี่หมื่นทวงอยู่นั่นแหละ ยี่ป้าอ้วนขี้งกนี่อะไรเนี่ย ซื้อของมาฝากก็เออเอาอะไรมาฝากไม่รู้ส้มหืมดูสิ ขี้งกจะไปเลยเงินแค่นี้ก็มาทวงน่ารำคาญ ไปได้ก็ดี โอ๊ย โอ๊ยปวดโอ๊ยปวดท้องมากเลยโอ๊ย ไม่ไหว ฮัลโหลแก แกมาพาฉันไปหาหมอหน่อยฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว เอาเงินมาด้วยนะ
กูไม่ช่วยมึงแล้ว และไม่ต้องโทรมาหากูอีกนะ อีหน้าด้าน
ฮัลโหล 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 โอ๊ยโทรหาโทรหาเจ๊ ฮัลโหลเจ๊
ฮัลโหล
หนูหนูกำลัง
กำลังอะไร ถ้าวันนี้มึงไม่คืนเงินกูนะมึงกับกูก็ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลย
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว